สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวบรรยากาศที่สถานีรถไฟบ้านตาคลีซึ่งเป็นสถานีอาคารใหม่นะครับที่อยู่ในโครงการรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพ อันนี้ก็เป็นอาคารใหม่นะครับผม ส่วนอาคารเก่าเนี่ยก็จะอยู่ถัดไปจากอาคารใหม่นะครับทางด้านทิศเหนือด้านนู้น สถานีอาคารใหม่นะครับก็เปิดใช้งานตั้งแต่วันที่ 15 กันยายน 2568 นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวบรรยากาศให้ชมกัน นะมีลักษณะที่สวยงามนะครับในสไตล์ไทยประยุกต์ เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูนะครับที่อาคารสถานี สำหรับอาคารสถานีนะครับก็จะอยู่ติดริมถนนเลยนะ นี่นะครับอยู่ใกล้ชิดกันเลย ถ้าใครจำได้นะครับที่ผมเคยไปรีวิวสถานีนครสวรรค์นครสวรรค์เนี่ยจะเป็นลานกว้างๆแต่รูปทรงอาคารเนี่ยก็ดูคล้ายกันนะครับเป็นสไตล์ไทยประยุกต์ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นมาชมบรรยากาศที่อาคารสถานี นี่ก็เป็นทางขึ้นนะครับ ก็เป็นอาคารที่มีความสวยงามนะครับแล้วก็ใหญ่โต นะก็มีบริเวณพักคอยนะครับทางด้านนี้ จะมี ชุมชนนะครับอยู่ ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าสถานี สำหรับสถานีรถไฟบ้านตาคลีเนี่ยก็อยู่ที่ตำบลตาคลีนะครับอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ ก็อยู่ระหว่างสถานีรถไฟพลทองกับสถานีดงมะกุ เดินขึ้นมานะครับก็จะมีบันไดขึ้นอีกชั้นหนึ่ง ห้องน้ำจะอยู่ทางด้านนี้นะครับนี่เป็นห้องน้ำชายแล้วก็ห้องน้ำหญิง เผื่อใครเดินทางมาตาคลีนะครับก็จะได้ เห็นบรรยากาศนะครับแล้วก็รู้จักส่วนต่างๆของสถานี ก็จะมีป้ายบอกนะครับจุดจำหน่ายตั๋ว อาคารนะครับก็เป็นมีลักษณะเป็นสีครีม ก็จะมีลักษณะที่คล้ายกับสถานีอื่นนะครับในสายเหนือน่าจะใช้ แบบแปลนเดียวกัน ชุมชนนะครับก็มีความคลาสสิกนะครับเป็นบ้านไม้เก่าๆด้านหลังก็เป็นภูเขา ทางด้านนี้ก็เป็น บริเวณโซนพักคอยนะครับแล้วก็ที่ขายตั๋ว
ของเซนคอ
นี่นะครับนี่ก็เป็นช่องขายตั๋วนะครับผม ส่วนถ้าเรา ไปชานชาลานะครับก็ออกเนี่ยประตูด้านนี้ นี่ก็เป็นที่นั่งพักคอย เดี๋ยวเดินมาดูนะครับบริเวณชานชาลา เวลาจะไปชานชาลานะครับรอขึ้นรถไฟเนี่ยก็จะมีบันไดให้ขึ้นนะครับทางด้านขวาหรือไม่ก็มีลิฟต์ นี่ก็เป็นสะพานลอยนะครับข้ามชานชาลาเหมือนกับหลายๆสถานีในโครงการทางคู่ สถานีบ้านตาคลีนะครับก็มีทั้งหมด4ชานชาลา ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งที่ขึ้นเหนือนะครับไปสุดปลายทางที่เชียงใหม่ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งที่เข้ากรุงเทพ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมบริเวณสะพานลอยนะครับข้ามชานชาลาโดยที่เราจะรีวิวขึ้นไปทางบันไดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะลงลิฟต์ เดินเข้ามาเนี่ยก็จะมีบันไดให้ขึ้นนะครับหรือถ้าใครขี้เกียจขึ้นบันไดก็สามารถขึ้นลิฟต์ได้ ก็จะรีวิวให้ดูทั้งสองแบบนะครับผม เดี๋ยวไปชมบรรยากาศบริเวณด้านบนสะพานลอย บรรยากาศค่อนข้างที่จะเงียบนะ นี่ทางด้านนี้ก็ วิวสวยนะครับผม หลังสถานีก็เหมือนกับจะเป็นสวนออกกำลังกายเล็กๆนะครับมีบ่อน้ำ เนี่ยแล้วก็ มีภูเขานะครับอยู่ด้านหลังสถานี ขึ้นมานะครับทางด้านนี้ก็จะเป็นสะพานลอยข้ามชานชาลา ก็จะมีป้ายบอกนะครับมีลิฟต์แล้วก็มี ชาน1ชาน2ชาน3ชาน4ในช่วงนี้เราก็ถ่ายกันในช่วงใกล้ๆเที่ยงนะครับช่วงที่ไม่ค่อยมีรถไฟผ่านก็เลยดูเงียบหน่อย นี่นะครับก็จะมีทางลงนะ ทางด้านนี้นะครับก็มีลิฟต์ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก เดี๋ยวเรามาดูวิวนะครับฝั่งที่เข้ากรุงเทพ นี่นะครับวิวทางด้านฝั่งนี้เข้ากรุงเทพนะครับสถานีถัดไปเนี่ยจะเป็นสถานีโพนทอง ซึ่งอยู่ตำบลอำเภอตาคลีเหมือนกัน นะฝั่งที่ นี่นะครับฝั่งที่ขึ้นเหนือ อาคารสถานีเก่าเนี่ยก็จะอยู่ด้านนี้ นี่นะครับ สถาปัตยกรรมของอาคารสถานีนะครับก็เป็นสไตล์ไทยประยุกต์เช่นเดียวกับนครสวรรค์แห่งใหม่ ตาคลีนะครับก็จะมี บรรยากาศที่ดีนะครับมีภูเขาล้อมรอบ แล้วก็ชุมชนเนี่ยก็จะอยู่รอบๆสถานีเลยทั้งด้านฝั่งซ้ายฝั่งขวา มาดูวิวทางด้านฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็มีถนนอีกเส้นหนึ่ง ด้านหลังก็มีภูเขาเช่นเดียวกัน บรรยากาศเงียบดีนะครับเป็นบรรยากาศของ ชุมชนที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ วิวดีมากนะฮะลมเย็น ฝั่งนี้ก็เป็นชานชาลาที่3กับชานชาลาที่4บรรยากาศเขียวขจีเลยนะครับมองเห็นภูเขาด้านหลัง เดี๋ยวเรานะครับรีวิวลงลิฟต์นะครับแล้วก็ไปดูบรรยากาศด้านล่าง เดี๋ยวเรากดปุ่มลงนะครับอันนี้ก็อยู่ชั้น2นะก็เรากดลงจากชั้นล่าง
Doors are opening.
ไปชั้น G นะครับนี่
Doors are closing.
ก็จะมีกระจกใสนะครับให้เห็นวิวด้านนอก
ชั้นล่างประตูเปิดค่ะ Ground floor, door opening. ประตูกำลังเปิดค่ะ Doors are opening.
มาชมบรรยากาศด้านล่างนะครับของสถานีบ้านตาคลี อาคารแห่งใหม่นะ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากอาคารใหม่นะครับเราจะพาไปชมบรรยากาศที่อาคารสถานีเดิม นู่นนะครับทางด้านฝั่งนู้น อยู่ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ นี่นะครับชานชาลาที่รอรถไฟเนี่ย ก็จะมีที่ให้นั่งพักคอยนะครับมีเก้าอี้แล้วก็ มีหลังคา ชานชาลาที่โดยสารรถไฟนะครับก็จะเป็นชาน2ชาน3นะฝั่งนี้นะครับฝั่งที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็เป็นรถที่เข้ากรุงเทพนะครับส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เป็นรถที่ขาออกจากกรุงเทพ อาคารสถานีนะครับสวยงามวันนี้บรรยากาศครึ้มๆหน่อย เสียดายนะครับถ้ามีแดดนี่จะสวยมาก ดูมุมมองนะครับบริเวณสะพานลอยข้ามชานชาลา นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับที่สถานีบ้านตาคลีนะครับ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศนะขบวนรถไฟมานะครับขบวนแรกเนี่ยก็จะเป็นขบวนที่7เดี๋ยวเราจะมาชมบรรยากาศในช่วงที่มีรถไฟมากันบ้างนะครับ ขบวนรถด่วนพิเศษที่7กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ก็กำลังจะวิ่งผ่านสถานีบ้านตาคลีในชานชาลาที่2ขบวนนี้เป็นดีเซลรางนั่งปรับอากาศนะครับผม รถดีเซลรางแดวู ไฟ2ดวงมาสวยงามนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านสถานีอาคารใหม่นะครับแล้วก็กำลังผ่านสถานีอาคารเก่าด้านหน้าของเรา ขบวนนี้นะครับก็จะไปจอดอีกทีที่สถานีนครสวรรค์ นี่ก็เป็นตัวอาคารสถานีนะครับมุมมองจากทางฝั่งชานชาลานะครับผมซึ่งเราก็จะเห็นความสวยงามในลักษณะสไตล์ไทยประยุกต์แล้วก็มีลักษณะที่คล้ายกับอาคารสถานีนครสวรรค์ที่ผมเคยรีวิวไป ทางด้านนี้นะครับก็เป็นโซนนั่งพักคอยรอรถไฟนะครับชานชาลาชานที่2กับ3นะครับ มีสะพานลอยข้ามทางรถไฟ นี่นะครับบรรยากาศบริเวณชานชาลา ในช่วงนี้ยังไม่มีรถไฟมานะครับผม มาดูกันอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เป็นบันไดทางขึ้นลงชานชาลานะครับผมแล้วก็สะพานลอย ดูมุมมองของอาคารสถานีนะครับทางด้านฝั่งทิศเหนือ ก็เป็นโซนทางด้านในก็เป็นช่องขายตั๋วนะครับแล้วก็นั่งพักคอยอันนี้ตัวอาคารสถานี อีกด้านนี้ก็จะเป็น ในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับในสถานีอะไรประมาณนี้ จากอาคารสถานีใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมบริเวณสถานีเก่าอัปเดตบรรยากาศในปัจจุบันนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินไปนิดเดียวนะแล้วก็ถึงอาคารสถานีเก่า บริเวณก่อนถึงสถานีเก่านะครับก็จะมีที่กลับรถมอไซค์นะอันนี้เป็นที่ข้ามย่านทางรถไฟ ด้านนี้ก็มีเซเว่นนะครับผม อันนี้ศาลเจ้าแม่ทับทิมตาคลี เนี่ยก็เป็นบรรยากาศนะครับชุมชนด้านหลังของอาคารสถานีเก่าซึ่งผมก็เคยมารีวิวไปแล้วนะครับครั้งแรกเนี่ยมาปี 2515 แล้วก็ครั้งที่2นะครับมา ปีน่าจะเป็น 68 นะครับช่วงต้นปี แล้วก็เคยมาถ่ายรถไฟนะครับ นี่ก็มีของกินเยอะนะครับดูแล้ว นี้ป้ายนะครับของสถานีเก่าบ้านตาคลี อันนี้คือบริเวณด้านหน้าของอาคารสถานีเก่านะครับที่อยู่ติดกับฝั่งถนน สำหรับอาคารสถานีเก่าเนี่ยก็มีการอนุรักษ์ไว้นะครับไม่ได้รื้อแต่อย่างใด นะก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะทำเป็นอะไรต่อไปนะก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดู นี่นะครับแต่ว่ามีการกั้นรั้วเหล็กเอาไว้นะครับบริเวณรอบๆสถานี ก็ให้ดูบรรยากาศด้านนอกพอนะครับคงไม่เดินเข้าไปดู นี่นะ ก็ยังดีนะครับที่อนุรักษ์ไว้นะครับแล้วก็น่าจะได้ใช้ประโยชน์ต่อไป ก็เป็นอะไรที่คลาสสิกนะครับเป็นอาคารไม้เก่าแก่อาคารเก่า ดูบรรยากาศนะครับบริเวณด้านหลัง ทางด้านนี้ก็เป็นวงเวียนนะครับแล้วก็จะมี เป็นอนุสาวรีย์นะครับพระสังตีคลีซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองตาคลีนครสวรรค์ นี่นะครับพระสังตีคลี ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ มาย้อนรำลึกกันหน่อยที่สถานีเก่า เมื่อก่อนตรงนี้เป็นเซเว่นนะครับปัจจุบัน ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำเป็นอะไร นะตึกเก่าแก่ ก็มีทั้งร้านอาหารนะครับแล้วก็ร้านกาแฟอยู่บริเวณรอบๆแถวนี้ นี่นะครับ ถนนคนเดินด้วยเนี่ยบ้านตาคลี ด้านนี้นะครับเป็น บ้านไม้เก่าแก่นะครับผม แถวแถวนครสวรรค์นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นชุมชนเก่าแก่เท่าที่ผมไปดูหลายสถานีนะครับ บ้านตาคลีนะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ อะไรนะ ช่องแค ชุมแสงอะไรพวกเนี้ยนี่ โอเคนะครับก็พามาดูกันคร่าวๆนะครับบรรยากาศทั้งอาคารสถานีใหม่แล้วก็สถานีเก่า เดี๋ยวเรา ไปพักนะครับแล้วก็ชมรถไฟกัน ต่อไป ด้านข้างอาคารสถานีเก่านะครับถัดมาทางด้านนี้ก็จะมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งนะครับเป็นร้านเตี๋ยวโขไทยบ้านในตรวจ นี่นะครับก็เป็นบ้านพักนะครับดูคลาสสิกดีเดี๋ยวเราเข้าไปทานอาหารนะครับแล้วก็ชมบรรยากาศ นี่ครับก็จะเป็นร้านเล็กๆนะครับก็มีหลายเมนูนะทั้งเมนูข้าวแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับเมนูที่แนะนำเนี่ยเป็นข้าวผัดรถไฟ บ้านพักนายตรวจบ้านตาคลี แต่บรรยากาศในร้านนะครับก็ดูคลาสสิกนะครับแล้วก็ร่มรื่นดี ทางด้านนี้ก็เป็นประตูนะครับที่ออกไปชานชาลาสถานีเก่า โต๊ะส่วนใหญ่ก็เป็นโต๊ะไม้นะครับก็ทำจากไม้หมอน ใครมาตาคลีนะครับแล้วก็ไม่รีบไปไหนก็มานั่งทานกันที่นี่ได้ นี่นะครับเมนูข้าวผัดรถไฟนะครับก็เป็นข้าวผัดหมูนะมีมะนาวนะครับมีมะเขือเทศ นั่งทานที่ร้านนะครับผมบรรยากาศคลาสสิกดีนะมีเพลงฟังเบาๆด้วย เดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับข้าวผัดรถไฟนะที่บ้านตาคลี อร่อยนะครับผม พอดีก็ มีรุ่นน้องคนหนึ่งเขาเคยมานะครับแล้วก็แนะนำนะข้าวผัดรถไฟนะครับที่นะบ้านในตรวจเนี่ย อร่อยมากนะครับผมรสชาติซอส เข้มข้น นี่ครับหมูนี่เรียกได้ว่าเต็มแม็กเลยนะครับ ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมที่ผมกินไปเนี่ยก็ผัดรถไฟก็จานละ35 บาทนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ถูกมาก นี่บรรยากาศด้านหน้าร้านนะครับและด้านหน้าเนี่ยก็เป็นพื้นที่บริเวณสถานีเก่า นะก็ถือโอกาสนะครับพามาเดินชมกันหน่อย แล้วก็เป็นบรรยากาศที่คิดถึงนะครับที่เราเคยมาขึ้นลงรถไฟที่นี่นะครับหรือมานั่งดูรถไฟ ปัจจุบันก็ เงียบมากนะครับผมแล้วก็มีการกั้นรั้วเหล็กไว้ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าอาคารสถานีเก่าเนี่ยก็เป็นอะไรที่คลาสสิกดีนะเป็นอาคารไม้เก่าแก่ นี่นะครับปัจจุบันมีการกั้นรั้วไว้นะ แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะทำเป็นอะไรต่อนะครับก็เดี๋ยวถ้าพอทราบก็จะมาอัปเดตให้ นี่ก็บริเวณด้านหน้านะครับผมแล้วก็ทางด้านนู้นก็เป็นสถานีใหม่ ก็พามาย้อนบรรยากาศกันสักนิดนะครับผมเผื่อใครคิดถึงอาคารสถานีเก่า อยู่บริเวณทางด้านหน้าของนี่นะครับร้านหน้าบ้านนายตรวจทาง เรากลับมาอยู่กันบริเวณอาคารสถานีใหม่นะครับหลังจากที่เราได้ไปทานอาหารเที่ยงกันที่บ้านนายตรวจที่บริเวณสถานีเก่า เดี๋ยวก็จะพามาชมบรรยากาศรถไฟเข้าออกนะครับในช่วงบ่ายก็จะมีขบวน112มีขบวน201นะครับขบวน209แล้วก็ขบวน210เดี๋ยวมารอชมนะครับบรรยากาศที่สถานีบ้านตาคลีแห่งใหม่พร้อมกับขบวนรถไฟทั้งเที่ยวขึ้นแล้วก็เที่ยวล่อง เดี๋ยวเรามาชมนะครับขบวนรถเร็วที่112เด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับเข้าสถานีบ้านตาคลีแห่งใหม่
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านตาคลี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีบ้านตาคลี ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบเป็นชานชาลาที่ 3 อยู่ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่ 112 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยไปทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านตาคลีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านตา
วันนี้ได้รถจากอันต้อมนะครับ 228 สีดูคลาสสิกดีนะครับ <laughs> มีฝรั่งทักทายนะครับผม <laughs> นะเป็นมิตรภาพอันดีนะชอบรถไฟเหมือนกัน ขบวน112นะครับผมก็จะไปถึงกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยในช่วงเย็น เดี๋ยวเรามาชมขบวนรถเที่ยวขึ้นนะครับหรือขาออกจากกรุงเทพ จะเข้าสถานีบ้านตาคลีนะครับขบวนรถธรรมดาที่201ต้นทางกรุงเทพปลายทางพิษณุโลก ก็จะเข้าในชาน2นะครับผม มาโดยหัวรถจักรฮิตาชิสุดยอด4519นะครับ หัวมาอยู่หน้าผมพอดีเลย
สถานีบ้านตาคลีที่นี่สถานีบ้านตาคลีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีบ้านตาคลีโปรดลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบเป็นลำดับที่2ในขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนที่201รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีพิษณุโลกผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่เรียบร้อยแล้วโปรดเชิญสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถได้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ที่ออกจากสถานีบ้านตาคลีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีดงน้ำพุสถานีหัวหวายและสถานีสำโรงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ขบวน201วันนี้นะครับรถจากฮิตาชิหมายเลข4519 201นะครับการโดยสารดูโล่งมากนะด้านใน ตอนนี้ก็ผ่านบริเวณด้านหน้าอาคารสถานีเก่า ทางด้านนี้นะครับก็วิวดีใช้ได้เลยนะครับผม แต่เห็นทั้งภูเขานะครับแล้วก็ต้นไม้ ในช่วงบ่ายนี่เมฆสวยนะครับ <laughs> มาดูกันอีกหนึ่งขบวนนะครับขบวนรถธรรมดาที่209กรุงเทพบ้านตาคลี สำหรับขบวนนี้นะครับก็จะสุดปลายทางที่สถานีแห่งนี้ กำลังเข้าในชานชาลาที่23นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะทำขบวนกลับเป็นขบวน210บ้านตาคลีกรุงเทพ ขบวนนี้ก็มาถึงนะครับในเวลาบ่าย 3:40 น.
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านตาคลีที่นี่สถานีบ้านตาคลี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีบ้านตาคลีและก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถที่ใช้เที่ยวบินชานชาลาที่ 3 ขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนที่ 209 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพศรีธัญญา และอีกสักครู่จะนำขบวนขบวนรถธรรมดาเพื่อลอกขบวนที่210รับส่งผู้โดยสารจากสถานีบ้านตาคลีไปยังสถานีกรุงเทพ ตามกำหนดเวลาแล้วขบวนรถธรรมดาเพื่อลอกขบวนที่210จะออกจากสถานีบ้านตาคลีได้ในเวลา 16 นาฬิกา
ก็จะจอดที่สถานีบ้านตาคลีเนี่ยประมาณ 20 นาทีนะครับส่วนขบวน 210 ก็จะออกบ้านตาคลีในเวลา 4 โมงตรง ตอนนี้ขบวนรถธรรมดาที่ 210 บ้านตาคลีกรุงเทพนะครับก็ตั้งขบวนพร้อมแล้วในชานชาลาที่ 3 ก็จะออกในเวลา 4 โมงตรงนะครับแล้วก็จะถึงปลายทางที่หัวลำโพงเนี่ยประมาณ 2 ทุ่มครึ่งได้นะประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ขบวน 210 นะครับก็กำลังจะออกต้นทางที่สถานีบ้านตาคลี สถานีให้สัญญาณปล่อยขบวนรถนะครับ ต่อไปก็จะจอดที่สถานีโพนทอง ออกไปอย่างสวยงามนะครับผมกับบรรยากาศในยามเย็นที่ ตาคลีนครสวรรค์ โอเคนะครับสำหรับการรีวิวบรรยากาศที่สถานีบ้านตาคลีแห่งใหม่นะครับก็นะคงจะประมาณนี้นะครับบรรยากาศปิดท้ายด้วยขบวนรถตาคลีนะยามเย็นนะครับสวยงาม ก็รีวิวให้ตามคำขอของ FC นะครับแล้วก็ตามความตั้งใจของผมด้วยนะก็ตั้งใจที่จะ รีวิวพวกสถานีใหม่ๆนะครับในช่วงนี้ อาจจะได้รู้ข้อมูลกัน สำหรับวันนี้ผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ